วันนี้ Mazda สอง diesel นะ เดี๋ยวลูกค้ามาทำ service ชุดใหญ่เลย ยกเครื่องลงมาทำรายการที่ลูกค้าทำก็มีเปลี่ยนเทอร์โบมือหนึ่งซีลท้ายซีลท้องนะ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนมอเตอร์พัดลมนะครับซีลเพลาขับซ้ายขวา แต่เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะ คันนี้เป็นรถที่วิ่งมาประมาณ สองแสนสอง ที่เวลาเรายกมาเปลี่ยนซีลเนี่ยเราต้องยกเครื่องลงมาแยกเครื่องแยกเกียร์ แต่พอยกลงมาเนี่ยก็เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็คือเนี่ยพวกพวกท่อน้ำลูกค้าก็มีรั่วนะครับพอรั่วมันลงตัวไดสตาร์ทถ้าเราไม่รีบแก้ไขเดี๋ยวก็ไดสตาร์ทจะเสียอีก แล้วก็เวลายกลงมาเนี่ย เราก็จะดูองค์ประกอบเครื่องโดยรวมทั้งหมดให้ลูกค้านะครับ ถ้าเป็นงานยกเครื่องลักษณะนี้นะครับ ที่ร้านเปลี่ยนซีลเปลี่ยนเทอร์โบนะครับต่างๆเนี่ยเสร็จวันเดียวเสร็จนะครับ ลูกค้าไม่ต้องรอนานมาเช้าเย็นกลับได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในอู่นะครับก็จะมีรถทุกรุ่นนะครับ มางานเช็คระยะงาน service เปลี่ยนอะไหล่ยกเครื่องจากคันนี้ก็ยกเครื่องลงมานะครับ เปลี่ยนพวกปั๊มน้ำอุปกรณ์รอบข้างนะครับอาการหนักก็จะยกเครื่องลงมาทำทีเดียวเลยจบ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ทางเพจร้านนะครับ หรือเบอร์โทรติดต่อ